สวัสดีครับผมอยู่กับผมเนาะไม่ใช่นะครับจอมซนนะฮ้าฟูไม่ฟูแล้วไม่ฟู นั่นแหละวันนี้เราก็จะมาเล่น อืมจากตามที่คุณเห็นนะไม่ครับ เฮ้ยทำไมเดี๋ยวเขาเปลี่ยนตัว Minecraft นะครับก็จะมาเล่น Minecraft กัน นะครับ ไม่ฟูไม่ฟู เดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวละครแป๊บหนึ่ง เอิ่ม อยากใช้สตีฟอะ สตีฟ สตีฟเอานี่ อ่ะใช้ละเออกดได้ใช้ โอเค ก็มีมาเล่นรอบหนึ่งแล้วแต่ไม่ได้ดูตัวละครเลยจนมาเห็น แล้วก็อาจจะเกลียดแล้วก็ลืม โอเคตอนนี้ก็สตีฟแล้วโอเคมาเริ่มกันเลยดีกว่า เราจะมาเล่นในโหมด Survival นะคะ Survival Survival ตอนนี้ก็ เราไม่ต้องตั้งชื่อครับขี้เกียจ ตอนนี้ก็ Survival Normal ไปก่อนนะครับผมไม่ไหวจริงๆ ฮาแล้วมันไม่ไหว ผมยังกาก นั่นแหละ มันผมยังไกล ก็ขออภัยนะครับ ที่รู้ๆตอนนี้เรามา อย่างแรก ก็จะไม่ทำ challenge แล้วก็แค่จะเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆนะครับ ทำที่ให้เธอไม่ใช่ ทางใจ ตอนนี้ผมก็รอโหลด รอโหลดรอโหลด รอโหลด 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 ตัดภาพไปตอนที่ผมรอเสร็จเลยแล้วละกันนะครับฟู โอเคนะครับตอนนี้เราก็โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็มาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าอย่างแรกอย่างแรกสิ่งที่เรา เริ่มนะครับ ตัดไม้ ซึ่งบางครั้งมันจะค้างก็ต้องขออภัยด้วยเนี่ยมันจะเป็นค้างอย่างนี้ก็ต้อง ขออภัย ด้วย นะ ครับ เชียงรบกวนอะไรก็ไม่ต้องไปสนใจ อ้าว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 โอเค ดูแล้วก็ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ยค้างค้าง อ่า ปึ๊บแล้วพอเราตัดเสร็จแล้วก็ กราบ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 ครับเฮ้ยผมว่า achievement นี่ผมปลดล็อกแล้วนะ ปึ๊บ stick โตครับว่ะ วาง ดาบยังไม่ต้องควายที่ขุดพอ เพราะยังไงเนี่ยเราก็ต้องไปคราฟหินอยู่แล้ว ตัดไม้เพิ่ม เผื่อไม้ไม่พอ ตัดตัดตัด ตัดซากอีกต้นนี้เสร็จก็ไปกันเถอะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อือฮึ โอเคเสร็จแล้วเราก็ไป นะครับ ตอนนี้เจอไก่เราก็ต้องฆ่าไปก่อน โอเค ฆ่าเสร็จก็ เดี๋ยวเตรียมหาถ้ำ ใช่หรือ ก็หาถ้ำอะไร โอเคตอนนี้ก็หาถ้ำก่อน ไม่ต้องอู้ อู้ มันไม่ใช่ถ้ำอ่ะไม่เป็นไร เพราะ ผมยังต้องการแค่หินอยู่ หึ โอ้ย มันจะค้าง ไม่ใช่ถ้ำโอเคครับ นี่อันนี้เนี่ยโอเคเจอแล้วนะครับสำหรับถ้ำ ซึ่งเป็นถ้ำที่มืดเกินกว่าที่ผมจะเข้าไป อืม ตอนนี้ก็ต้องขอคุยก่อน โอเคตอนนี้แล้วก็ ตอนนี้ผมมองไม่เห็นอะไรเลย ก็คือมันสะท้อนแสงนั่นแหละครับ อืมหนักกว่าเดิมอีกผมจะต้องทำยังไงวะ ตอนนี้ผมก็เริ่มแล้ว ไม่น่าใช่ถ้ำที่ลึก ตอนนี้ผมก็ขุดก่อน โอ้ยโอ้ย แลกแลก มันจะมีอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งนะครับที่ คือตัวนี้ผมต้องการท็อตด้วยเพราะผมมองไม่เห็น โอเค ตอนนี้เราผมก็เจอเขียวเฮ้ยแต่มันคนละสีค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไป มันทำได้แค่สีขาว อันนี้ก็ต้องดาบ ปึ๊บขาดอะไรวะ หินผมว่าก็พอนะ อ๋อ สติ๊ก โอเค ตอนนี้ดาบ แล้วก็ขวานมาแล้วก็ต้องที่ขุดแหละ ปะ โอเค แล้วก็จัดกัน บับ บับ ขึ้นไป ไม่ต้อง มันไม่จำเป็นแล้วก็ขึ้นไป โอเค แค่นี้แหละ ตอนนี้ผมเหมือนได้ยินเสียงเพลงในแมครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะปิดก่อน ตอนนี้ก็ต้องขอคาบวัวก่อน ขอ อุ๊ย what what the hell อะไรอะ ช่างเถอะ ตีแล้ว เมื่อกี้ผมเห็นแกะขาวตัวนึงหายไปไหนแล้ว หรือผมฆ่าไปแล้ววะ ก็น่าจะยัง หายไปแล้ว โดนเกรียน เนี่ย ถ้าวันนี้ก็น่าเข้า ตอนนี้ร้อนมาก ตอนนี้ขึ้นมาก่อน ขอดูก่อน เอิ่ม นี่มันถ้ำตันเป็นถ้ำน้ำไปเลย แล้วก็ต้องรีบแล้ว ขอดูเวลา โอ้ย มันจะเที่ยง นี่ไงแกะขาว ผมทำเตียงสีน้ำเงินดีกว่า ไม่เหลือเอาเตียงสีแดงดีกว่า เอาเตียงสีแดงแล้วกัน เพื่อจะได้เป็นเตียงคลาสสิก โอเค เดี๋ยวก็ไปคราฟที่หลัง ขี้เกียจ โอ้ย โอ้ย ค้างอีกแล้ว เอา เอา เอาเข้าไป เอา ผมไม่รู้นะว่าอันนี้มันของจริงของแท้ ผมคิดว่าน่าจะไม่นะ เพราะว่า ของผมมันโหลดมาฟรีไม่รู้ทำไม ผมไป search ใน เขาเรียกว่าอะไร Google Google Play ปกติแต่ว่า ไม่เห็นมันฟรีอ่ะ ก็เลยเอามา โอเค อืม ถ้าเกิดว่าคลิปมันขาดขาดหายๆก็ ไม่ต้องสนใจนะครับ เพราะผมจะอาจจะตัดบางส่วนที่มัน ไม่สำคัญออกไปบ้าง ไม่ต้องสงสัย อ้าว นี่ไง แขกตัว ก็ต้องเตรียมแล้วนะ มันจะมืดแล้ว ดูมอง เอา เอา ไม่หันมา ดูมันหนีมา โอเค หา What ผมไม่ทำตอนไหนวะ ช่างแม่ง เอาขึ้นมาเลยผมไม่สน ตัดไปด้วย แค่นี้แหละขี้เกียจ ซึ่งตอนนี้ผมว่า อุ๊ย ทัน ว้าว น่าจะมีเยอะอยู่นะ หนึ่งก้อนหนึ่งอะ ไม่ก้อน ไม่ก้อน อ๋อ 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 นี่นี่ อ๋อ นี่ นึกว่าหนึ่งก้อน ตกใจหมด อืม เช็คก่อน ก็ไม่มีแล้วก็ออก โอเค ตอนนี้มันก็เจอไก่อีกตัวแล้วก็จับ แล้วก็สเตอร์ โอเค ตอนนี้ก็ต้องดูเวลา ช่างแม่ง เย็นแล้วแหละ หาที่ทำเลดีๆ แล้วก็นอนตรงนั้น อู้ ตรงนี้มันจะเป็นแหล่งกำเนิดมอนสเตอร์ เอานอนแม่งตรงนี้แหละ ขอขุดก่อนนะ มีน้ำ แต่ว่า แต่ว่าก็เรื่องของมันนะ ไม่ใช่เรื่องของเรา โอเค ได้ได้ ได้ได้ ก็ได้ เอ่อ ไม้สักอันไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเค ก็จะได้อะไรยังมั้งครับสำหรับที่พักชั่วคราว หรือไม่แน่อาจจะถาวรเลย ที่พักกลางน้ำ ผมว่าอาจจะถาวรเลย ที่พักกลางน้ำก็เฟี้ยวเหมือนกัน นี่ผมไป ขุดตอนไหนวะ เริ่มหลอนแล้ว โอเค ตอนนี้ก็ ครับสี สามอันใช่ป่ะ โอ้ค่ะ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เตียงสีแดง แล่เตียงมาปึ๊บ อ้าว ซอมบี้ นอนก่อนเลยจ้า ไม่สนแล้วจ้า นอนได้ด้วย ปกติมันต้อง ไม่มีมอน ผมว่าก็เริ่มไม่ปลอดภัยแล้วนะ เนี่ยเห็นป่ะในป่าไม่ไม่ปลอดภัยมันมีร่ม เอาลงมา มึงเข้ามา แล้วไปกด เอา เอาร้อน ร้อน เอางง เอาร้อน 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 เอา เฮ้ย แม่งลงมาเลยนะ เอาร้อน เอาร้อน เอางง งง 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 เอาร้อน เอาตาย ไอ้ควาย อืม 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 เอาร้อน เอาร้อน เอาร้อนแล้วงง ไอ้ตัดแลกกันเลย โอเค แบะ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  ปึ๊บ วาง ปึ๊บตอนนี้ก็ต้องเผาอาหารก่อน นะครับ เดี๋ยวเก็บไว้ทำสักสองอัน สองอันปึ๊บ ย่างอันที่อิ่มสุดอันนี้แหละ ผมเอาถ่านมาเผาไม้ให้ได้ถ่าน ดีปะวะ ไม่เอามันก็จะปึ้งถ่านพี่ ตอนนี้ก็ต้องกินก่อน เดี๋ยวหิว ก็นั่นแหละ ปกติเลย โอเค ผมว่ามันไม่ปลอดภัยแหละ ตะเกียวตั้นสอยมาคือนั่นแหละ เดี๋ยวผมว่าจะไปทางทิศ นู้นตอนนี้ยังไม่เที่ยง เวลาเช้ามา ก็ ตอนนี้ก็อาหารก็น่าจะเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยเอาให้ตอนนี้ต้องเอาให้ได้ก่อน ต้องเอาให้คุ้ม แล้วก็ทำท็อต ทำท็อตนิดนึง อ่ะท็อตหมดเลยแล้วกัน โอเคตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับคุ้มแล้วตอนนี้ก็มี เสบียงพอกินพออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็เตรียมครับ อย่าให้ทิ้ง อย่าให้ทิ้งก่อน ย้ายถิ่นแล้วก็ไปแล้วเนาะไม่อยู่แล้วเนาะ งั้นงั้นงั้น ผมว่าต้องมี creeper แน่ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเขาถือดาบไปตลอดเลย เราจะไปทิศนู่น แกะตอนนี้ก็ไม่จำเป็นกับเราแล้วนะครับเพราะว่าเรามีเตียงแล้วนะ อืม อะไรวะน่ะ ข้างล่างเขาด่าอะไรกันวะ โอ้ยโคตรเถื่อนเลยข้างล่าง หืม ขออนุญาตลงไปนะครับ อ้าวเจอถ้ำแล้วเว้ย ทางนี้มีท็อตนะเว้ย ขอ ลาวาว่ะ หยิบละเช็คก่อนตัวข้างๆมีอะไรบ้าง เผื่อไม่ตกลงมาอาจจะตัวเองบม เช็คเช็คเช็คไม่มีไม่มีตัว ปึ๊บ แร่ แร่ใกล้ๆไม่มีเลยวะ ค่อยๆลง โอ้ นี่ไง เจอแล้วนะครับ เหล็ก ของเรา ตอนนี้ก็ขุดได้แล้ว ปึ๊บ แล้วก็ขุดเลย ขุดแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ ขุดแล้ว ซึ่งลาวานี่ก็ดีอยู่ ทำให้ มันเป็นไอ ตัวให้ แสงสว่าง นี่มันเป็นหนองน้ำ อืม ใช่ครับทุกคน เป็นหนองน้ำ ซึ่ง มันเป็นอะไรที่ ไม่ดีเลย เพราะฉะนั้นเราก็จะเอา ทอดคืน แล้วก็ทอดคืน เพราะว่าเราจะต้องเก็บไว้ ใช้ต่อ ในอนาคตนาน กับ ปึ๊บ เพราะผมตอนนี้ยังคือทรัพยากรตอนนี้ยังขาดแคลนอยู่ โอเค งั้นก็ตัดภาพไปตอนที่ผมขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ขึ้นมาแล้ว นะครับ ผม ทีนี้เราก็ขึ้นมาปึ๊บ ขึ้น หลังจากขึ้นมาตอนนี้ก็มี ท็อต เพราะว่าเหลือไม่กี่อัน ตอนนี้ก็จะเย็นอีกแล้ว อย่าว่านะครับ คืนนี้เราจะนอนบนต้นไม้ ต้นไม้น่าจะปลอดภัย ต้นไม้น่าจะปลอดภัยกว่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้เดินเดินเดินมา เดินมาจนสุด มันเป็นเกาะ มันเป็นเกาะ โอ้พระเจ้า มันเป็นเกาะ งั้นเดี๋ยว ผมจะปักหลักตรงนี้ก่อน มา มาไม่กระดูกปะวะ ไม่มี ไก่ให้ได้ปะ นี่ งำ ไก่ให้ไม่ได้ต้องให้กระดูกอะ ไม่ โอเค นะครับ ก็เดี๋ยวจบกันแค่นี้ก่อน นะครับ ไปเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำเป็น อี พี ต่อไป นะครับรับรองมีแน่นอนครับ อี พี ต่อไปของนะครับ น่าจะมีเรื่อยๆเลย โอเคนะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ ขอบคุณครับ